เคยไหมคะ ตั้งใจจะทำข้าวผัดให้อร่อยเหมือนที่ร้าน แต่ทำทีไรข้าวก็แฉะติดกันเป็นก้อน ไม่ร่วนสวยเหมือนที่เขาทำขายกันเลย เชื่อไหมคะว่าเคล็ดลับสำคัญที่หลายคนมองข้าม ไม่ได้อยู่ที่ฝีมือหรือกระทะ แต่อยู่ที่ข้าวที่เราเลือกใช้ต่างหากค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tobton Podcast วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในหัวข้อที่ใกล้ตัวนักชิมอย่างพวกเรามากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ ข้าวเก่ากับข้าวใหม่ ทำไมบางเมนูถึงอร่อยขึ้นกับข้าวเก่าเท่านั้น หลายคนอาจจะคิดว่าข้าวก็คือข้าวเหมือนกันหมด แต่จริงๆ แล้วอายุของข้าวมีผลอย่างมากต่อเนื้อสัมผัสและรสชาติของอาหารเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาไขความลับนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักหน้าตาของข้าวทั้งสองแบบกันก่อนค่ะ ข้าวใหม่ก็คือข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวมาไม่นาน เมล็ดจะขาวใสสวยงาม มีความหอมเป็นพิเศษ เพราะยังมียางข้าวอยู่เยอะมากค่ะ พอหุงแล้วจะนุ่มเหนียวแล้วก็หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลย แต่ข้อเสียคือจะหุงไม่ค่อยขึ้นหม้อ และถ้าใส่น้ำเยอะไปนิดเดียวก็จะแฉะติดกันเป็นก้อนได้ง่ายมากค่ะ ในทางกลับกัน ข้าวเก่าคือข้าวที่เก็บไว้นานเกิน สี่ถึงหก เดือน หรือที่เรียกกันว่าข้าวค้างปีค่ะ เมล็ดข้าวจะออกสีขาวขุ่นๆไม่ใสเหมือนข้าวใหม่ และความหอมก็จะลดลงไปบ้าง แต่ข้อดีของเขาคือ พอหุงแล้วจะขึ้นหม้อสุดๆ เม็ดข้าวจะร่วนสวยไม่เกาะติดกันเลยค่ะ ทีนี้กลับมาที่คำถามสำคัญของเรา ทำไมข้าวผัดถึงต้องใช้ข้าวเก่า คำตอบอยู่ในหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยค่ะ ระหว่างที่ข้าวถูกเก็บไว้ ความชื้นในเมล็ดข้าวจะค่อยๆระเหยออกไป โครงสร้างของแป้งและโปรตีนในข้าวก็จะเปลี่ยนแปลงและแข็งแรงขึ้น พูดง่ายๆก็คือเมล็ดข้าวจะแห้งและแกร่งขึ้นนั่นเองค่ะ พอเราเอาข้าวเก่าที่มีความชื้นน้อยไปผัดในกระทะร้อนๆ มันก็เลยไม่แฉะไงคะ เม็ดข้าวจะเด้งสู้ตะหลิว ร่วนสวยไม่จับกันเป็นก้อน และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ด้วยความที่ยางข้าวน้อย เมล็ดข้าวเก่าจะทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำเล็กๆ ที่พร้อมดูดซับซอสและเครื่องปรุงต่างๆ เข้าไปในเมล็ดข้าวได้เต็มที่ทำให้ข้าวผัดของเรามีรสชาติที่เข้มข้น กลมกล่อมทุกคำเลยค่ะ พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่า ข้าวแต่ละชนิดเหมาะกับเมนูที่ต่างกันไปเลย ถ้าเป็นข้าวเก่าที่มีความร่วนเป็นเอกลักษณ์ ก็จะเหมาะกับเมนูอย่างข้าวผัด อันนี้คือพระเอกเลยค่ะ ข้าวแช่ ข้าวจะไม่พองหรือเล็กเวลาแช่ในน้ำ หรือจะทานคู่กับแกงต่างๆ ก็อร่อยมากๆค่ะ เพราะข้าวร่วนๆจะช่วยซับน้ำแกงได้ดี ไม่เละด้วยนะคะ ส่วนข้าวใหม่ที่มีความหอม นุ่ม เหนียว ก็ต้องยกให้กับเมนูอย่างข้าวต้มหรือโจ๊กค่ะ อย่างข้าวจะทำให้เนื้อสัมผัสเนียนนุ่มอร่อยมากๆ หรือจะทานเป็นข้าวสวยร้อนๆ คู่กับกับข้าวง่ายๆ ก็ฟินสุดๆแล้วค่ะ แม้แต่ข้าวเหนียวก็มีเก่ามีใหม่นะคะ ข้าวเหนียวใหม่จะหอมมาก เหมาะกับการนึ่งกินคู่กับส้มตำ ลาบ ส่วนข้าวเหนียวเก่าก็จะเหมาะกับเมนูที่ต้องปรุงรสเยอะๆ อย่างบ๊ะจ่างหรือข้าวต้มมัดค่ะ แล้วเวลาหุงล่ะ ต้องทำยังไง เคล็ดลับง่ายนิดเดียวค่ะ คือ ข้าวเก่าน้ำเยอะ ข้าวใหม่น้ำน้อย สำหรับข้าวเก่าหนึ่งถ้วย ให้ใช้น้ำประมาณหนึ่งถ้วยครึ่ง ส่วนข้าวใหม่ที่ชุ่มชื้นอยู่แล้ว ข้าวหนึ่งถ้วยใช้น้ำแค่ประมาณหนึ่งถ้วยกับอีกนิดหน่อยก็พอแล้วค่ะ หรือหนึ่งถ้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ เป็นยังไงกันบ้างคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือ ไม่มีข้าวชนิดไหนดีกว่ากัน มีแต่ข้าวที่เหมาะสมกับเมนูแตกต่างกันไปค่ะ ถ้าอยากได้อาหารที่ต้องการความร่วนสวยงาม ดูดซับรสชาติได้ดี ให้เลือกข้าวเก่า แต่ถ้าอยากได้ความหอม นุ่ม เหนียว ก็ต้องเป็นข้าวใหม่เท่านั้นค่ะ หวังว่าเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะ ลองกลับไปสังเกตข้าวที่บ้าน แล้วเลือกใช้ให้ถูกเมนูดู รับรองว่าอาหารจานต่อไปของคุณจะอร่อยขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ แค่ใส่ใจเรื่องข้าวอีกนิด ชีวิตการทำอาหารของเราก็จะง่ายและอร่อยขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ และพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ อี พี ต่อไปเราจะพาไปทบต้นในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ